สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คุยสาระ HR Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาคุยสาระมาทำการอัปเดต เรื่องสำคัญเกี่ยวกับสิทธิบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ ประจำปี 2568 สำหรับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ได้ประกาศเพิ่มทางเลือกให้กับผู้มีสิทธิบัตรทอง โดยสามารถลงทะเบียนเลือกโรงพยาบาลเอกชนจำนวน 9 แห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เป็นหน่วยบริการประจำตัวได้ ซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิบริการประจำและรับส่งต่อผู้ป่วย ที่สำคัญคือหลังจากลงทะเบียนแล้ว ผู้ใช้สิทธิบัตรทองไม่จำเป็นต้องขอใบส่งตัวอีกต่อไปสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโดยตรงได้ทันทีนอกจากนี้ยังสามารถแจ้งเปลี่ยนหน่วยบริการได้ปีละ4 ครั้ง โรงพยาบาลเอกชน 9 แห่งที่เข้าร่วมโครงการได้แก่ 1. โรงพยาบาลเพชรเขตห้วยเขืองโทรศัพท์ 1390 2. โรงพยาบาล IMH ธนบุรีเขตราชบูรณะโทรศัพท์ 024279966 ต่อ 512 และ 515 หรือมือถือ 0641833237 3. โรงพยาบาล IMH สีลมเขตบางรักโทรศัพท์ 026357123 หรือมือถือ 0839458551 4. โรงพยาบาลบางนา 1 เขตบางนาโทรศัพท์ 027468630-8 5. โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเขตสวนหลวงโทรศัพท์ 023140727 6. โรงพยาบาลเดอร์ซีพลัสประเวศเขตประเวศโทรศัพท์ 023229555 7. โรงพยาบาลมิตรประชาเขตภาษีเจริญโทรศัพท์ 024555539 8. โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย 3 เขตบางนาโทรศัพท์ 0645699098 9 โรงพยาบาล PMG เขตบางขุนเทียนโทรศัพท์ 0851596999 สำหรับช่องทางลงทะเบียนมีดังนี้ 1. ผ่านไลน์และแอปพลิเคชัน สปสช โดยในแอปเลือกเมนูลงทะเบียน เปลี่ยนหน่วยบริการ และใน LINE Official Account ของสปสช ที่ ID @NHSO เลือกเมนู10 บาททอง 30 บาท เปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง 2. ติดต่อที่โรงพยาบาลทั้ง 9 แห่งโดยตรง 3. ติดต่อด้วยตนเองที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพณศูนย์ราชการถนน แจ้งวัฒนะหลักสี่กรุงเทพมหานคร 4. โทรสอบถามเพิ่มเติมที่สายด่วน สปสช 1330 หรือสอบถามผ่านช่องทางออนไลน์ ได้แก่ไลน์สปสช ที่ ID @NHSO หรือผ่าน Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เพจ NHSO Thailand นี่คือการอัปเดตล่าสุดของสิทธิบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกที่ที่นำมาฝากจากคุยสาระ HR Channel ครับ หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้เช่นเคยนะครับอย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ